สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับไอดีไก่ตันจากร้านแฮปปี้ช็อปราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท โมจิตื่นวู้ หกหมัดครบนะครับ วี สอง อันนี้เป็น หมัด God ก่อนนะ ก็เปิดมาจะเจอหมัด God แบบ หมัดซุปนะครับ เจอมาก่อนเลยนะ เจอหมัดซุปก่อนนะครับ แต่เขาบอกว่ามีครบทุกหมัด วี สอง ร้อยยี่สิบเก้า บาทเกินปุยมุย ทุกคนว่ามันเกินคุ้มราคาไหม เรามาดูกันโมจิตื่นครบทุก skill ไหม มาดูครับ นี่ โอ้โห โคตรเท่อะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะไปลองตีมอนให้ดูนะ ลองเนี่ย ลอง นี่ ตื่นไม่ตื่น นี่ ปิ้วโอ้โหได้มาสี่พัน ผลตันด้วยนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ครับ เราจะมาลอง skill อันนี้กันเลย โอ้โห เทจ้าประหลัดบอก มีดาบพูดเร่งด้วยโหมาพร้อมเล่นนะครับ มาพร้อมเล่นเลย สมราคามากจริงๆเลยนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาท เป็นใครใครก็พูดคำเดียวว่าคุ้ม คุ้มจัดจัดมีกีตาร์บุ๊กโอ้โห มาพร้อมเล่นอีกแล้ว โหอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะเน็ตไม่ค่อยดีนะ มีเอ้ยเผ่ามิงวีวีสามอ่ะ เผ่ามิงวีสามเว้ย เอาทำไม mastery มันห้าสามวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ไม่ฟาร์มกันหน่อยเหรอ mastery อ่ะมีดาบบิ๊กมัม mastery สามร้อยเรนโกคู mastery ร้อยห้าห้าเลขสวยด้วยนะ มีอุ้ยมีอันนี้ด้วยครับ mastery สามร้อยของไอแหละของไอคาตาคุริ มีทูชิตะยามะครบเลย แล้วมีวันโดด้วย โอ้ นี่ครับกีตาร์บุ๊กโซนะครับอุ้ยมีคาบูชะ อุ้ยอุ้ยดูดิของเยอะอยู่นะ เฮ้ยคน คนงง คนเงา ผลหลักล้านเลย ผลก็ไม่เยอะ เอ้ย มีกระจกด้วยทุกคน มีหัวใจสิบเอ็ดอัน แล้วก็มีอุกกาบาตหนึ่งอันนะ โอ้ของเยอะจัดๆอะ คุ้มมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอาหมัด God Human กันนะ นะครับ เดี๋ยวก็เราจะเอาไปเอาเดือเลย ถ้าถ้ามีหมัด God Human ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง แปลว่ารหัสนี้นะครับ มีทั้งหมด หกหมัด วี สอง ครบ มันมีห้าหรือเปล่า มันมีห้าดิ ห้าหมัดครบ หก หก เออหก งงอะเล่น Blox Fruits จริงไหมเนี่ย ไปนะครับ เราจะไปเกาะเต่ากันก่อนนะครับ เกาะเต่าก็อยู่ใกล้ๆเลยนะใช้โมจิตื่นแล้วโอ้โหโคตรเท่ คุณแบตจะหมดละแบตหูฟัง ใช้หูฟังพูดนะครับผมเสียงอาจจะเบาๆหน่อยแต่เราก็จะพยายามรีวิวให้ไวที่สุด โอ้โห ไอ้มีคนท้าย ไอ้ไกลแล้วครับก่อนจะถึงเกาะเต่า เดี๋ยวเราจะเอ้ยลืมไปไอดีนี้พี่พี่สุ่มผลไปนะจ๊ะก็เลยยังสุ่มผลไม่ได้เดี๋ยว part หน้าจะมาสุ่มผล สำหรับไอดีนี้จะเกลือหรือจะดีนะครับ อยากได้แบบเขาเหมือนเขาอะที่แบบสุ่มทีเดียวได้ผลเสือ เอออยากได้ผลเสือบ้าง แต่จริงก็อยากได้ผลเสือบ้างนะหรือเอาโมจิมาทดลองก็ได้นะ โมจิเอามาสำรองนะครับ แบตหูฟังหมดยังวะ ยังไม่หมดหรอกมั้ง ผมมันจะหมดว่ามันไม่ได้ชาร์จนะครับ ลืมชาร์จชาร์จไม่เข้าด้วย เดี๋ยวซื้อสักอันห้าพันมาใช้ดีกว่า ไปทุกคน ลุยโอ้โหเสียงมันแจ้งเตือนตลอดแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูแบตก่อน ตอนนี้มันเลื่อนดูแบตไม่ได้อะ เดี๋ยวตาย วางไว้ตรงเกาะเต่าก่อนแป๊บนึงนะครับ แบตหูฟังเหลือเยอะอยู่นะมันแจ้งเตือนเฉยๆอะ หรือว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่วะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเลยครับ ไปทุกคน แล้วความจริงเราใช้ดาบคู่เด้งไปก็ได้นะ ฟิวถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้ครับ ไปเอาหมัด God Human วี สอง จะมีหรือเปล่าถ้ามีแปลว่ามีหกหมัดครบนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะซาร่า นี่อันนี้แมนชั่นนะครับเราไปกันก่อน ออกจากแมนชั่นตรงไหนวะอ๋อ ตรงนี้แป๊บนึง เราไปดูนะครับว่ามีของครบไหม นกมันเล่นกูเร็ว อ้ากูจะได้กูหนีก่อนค่าหัวเยอะซะด้วย ค่าหัวสองจุดล้านทุกตัวนะครับอ้ามันตามกูมาแล้ว สาธุอย่าฆ่ากู ขอร้องอย่าฆ่ากู ไอ้บักนี่มึงจะเอาเอามึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมอ่ามึงจะเอาก็มามามามึงมา มามึงมา มึงมาดิแน่จริงมึงกลัวทำไมวะ <laughs> ไว้ไอ้หนูอย่ามาเล่นกับพี่อ้ายจะตาย เฮ้ยกูไม่อยากตาย เรียบร้อย โอ้โหแบตหูฟังจะหมดแล้วทุกคน ทำไงดีวะ งั้นขอตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวจะรีวิวหมัดก๊อต วี สองให้นะทุกคนขอไปก่อนนะครับตอนนี้แบตหูฟังจะหมด บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ คุ้มไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเปิดส่งท้ายคลิปนะ